องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีจัดงานแถลงข่าว กิจกรรมงานสิ่งแวดล้อมศึกษา Green and Clean โรงเรียนสีเขียวปีที่ หก ตามโครงการคลองสวยน้ำใส เพื่อแสดงผลงานนวัตกรรมความคิดสร้างสรรค์ของเยาวชนนนทบุรี การให้ความรู้สร้างจิตสำนึก การรับรู้ การมีส่วนร่วม และการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
โครงการคลองสวยน้ำใสนะครับ ซึ่งได้ดำเนินการ จัดทำ กิจกรรมมาเป็นเวลา สิบหก ปีแล้วนะครับ ซึ่งเพื่อมุ่งหวังปลุกจิตสำนึกนะครับให้กับ เยาวชนนะครับให้กับประชาชนสำหรับกิจกรรมในปีนี้นะครับเป็นกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ภายใต้ชื่อนะครับ Green and Clean โรงเรียนสีเขียวปีที่ หก นะครับ ซึ่งในปีนี้ เน้นกิจกรรมด้านการเปลี่ยนแปลงของสภาพ ภูมิอากาศของโลกนะครับ ซึ่ง น้องๆเด็กนักเรียนก็ได้ มีผลงาน ออกมาด้วยนะครับ ในวันนั้นจะมีทั้งการแสดงมีทั้งการจัดนิทรรศการนะครับ เพราะฉะนั้น จึง นำเรียนแจ้งโครงการในปีนี้ครับ
ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่สำคัญกับพวกเราทุกคนในวันนี้แล้ว แล้วก็การมาร่วมงานค่ะ รับรองว่าเราจะได้แนวคิดใหม่ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง โดยเฉพาะทุกวันนี้เนี่ย ถ้าใครรู้สึกว่าฝุ่นเป็นปัญหากับเรานะคะ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาต่อการใช้ชีวิตของเยาวชนและคนรุ่นใหม่ การมาเที่ยวงานนี้ค่ะ ทำให้เราได้รับไอเดียใหม่ ปลูกพื้นที่สีเขียวเล็กๆในใจของพวกเราทุกคนร่วมกันค่ะ
มาร่วมให้กำลังใจและชื่นชมความสามารถของเด็กๆ ที่นำเสนอนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ แนวความคิด ไอเดียสร้างสรรค์ งานด้านสิ่งแวดล้อมกันได้ในงานสิ่งแวดล้อมศึกษา Green and Clean โรงเรียนสีเขียวปีที่ หก ตามโครงการคลองสวยน้ำใส ระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์นี้ ชั้น สี่ เวสเกตฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตค่ะ